สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Winnie94 Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะคะ มาดูกันว่าก่อนนอนคืนนี้เขาคิดแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ เฮ้ย เป็นอะไร ก่อนนอนคืนนี้เก้าดาบเขาคิดมากเรื่องอะไรเนี่ยฮะ เรื่องอะไร น่าจะเป็นเรื่องงานส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็มีความกังวลใจว่าการงานของเขาอะ่ะ มันจะสามารถแก้ไขไปได้หรือเปล่า โอ้ เวลานอนยังจะคิดเรื่องงานอีก แล้วยังไงอีก คิดถึงใครบางคน คนที่ช่วงนี้เนี่ย ไม่ค่อยได้เจอกัน หรือจะกลายเป็นว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันถูกน็อกดาวน์ไว้หรือเปล่า <laughs> น็อกดาวน์ถูกน็อกเอาไว้หรือเปล่า เอางั้นดีกว่า ไม่ขยับเขยื้อนนะคะ มีการที่เป็นแบบก่อนนอนเมื่อกี้แอบส่องคุณด้วยนะ แอบส่องแล้วก็มีความรู้สึกว่า ไม่โอเคเลยอะตอนนี้ความสัมพันธ์มันเปราะบางเหลือเกิน เป็นเพราะอะไรอะเป็นเพราะว่าตัวเขาเองนั่นแหละ ที่ไม่ทำอะไรเลยขี้เกียจไง แล้วเขายังไง เขารู้สึกว่าตอนเนี้ยตัวคุณอะก็นิ่งเหมือนกัน คุณโคตรมีความสุขเลย วันๆก็แต่งตัวสวย อยู่กับนกคุยกับนกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หันหลังให้กับเขาอะคือหมายถึงไม่ได้ชิดแชทเชิดอะไรกับเขาเลย นิ่งมาก็นิ่งกลับไม่แกล้งด้วยนะเขารู้สึกว่า คิดถึงคุณอะหนึ่งถ้วย Eight of Cups อยากจะยื่นข้อเสนอบางอย่างให้ ข้อเสนอแบบไหนอะอยากกลับมาเริ่มต้นคิดไว้อยู่ในใจ ช่วงนี้ทำไมเงียบไปแบบเนี้ยไม่โอเคเนี่ย หรือเป็นเพราะว่าเราช้าเป็นเต่าวะเนี่ย อาจจะใช่ การที่เราไปเที่ยวเล่นตามอำเภอใจทำอะไรอยู่ในที่ของตัวเอง จนละเลยเขา แล้วตอนนี้เขาก็นิ่งใส่ ไม่ได้อะเธอรู้ไหมว่าเราไม่ต้องการบรรยากาศแบบนี้นะ เราต้องการให้มีการพูดการคุยมากกว่านี้ เพราะจริงๆเราอยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์เนี้ย แต่ไอ้ครั้นที่ว่าเราจะแสดงออกมากๆเนี่ย มันก็ไม่โอเคนะ เพราะเราอยากที่จะให้เธอบางครั้งอ่ะเธอก็ต้องแสดงให้เราได้รู้บ้างว่าเธอก็ยังต้องการเรา เธอยังอยากให้เรากลับไปหาเธอบ้าง เข้าใจเปล่าเธอนี่ไม่สนใจเราจริงๆเลยนะ